นะครับแอดก็จะมาแนะนำนะครับกาชา 10.5 เนาะตอนนี้แอดอะเก็บ ID นี้นะครับได้ 25 ตัวนะมันจะเปิดครั้งละ1ตัวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรแล้วก็ตัวไหนที่น่าจะทำนะครับสำหรับสายฟรีนะครับพอดีมีเพื่อนๆนะครับเรียกร้องมานะอ่ะก็เดี๋ยวจะลุยเปิดเลยนะครับ25 รอบนะครับ ขออนุญาตกด skip เลยนะ โคนี่มายากลไฟนะครับตัวนี้ย่อยนะครับย่อยนะครับก็ไม่เก่งนะครับมาดูตัวต่อไปเลยนะครับ skip นะ โคนี่แชมเปญโรสนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ใช้ได้นะครับแต่แรกอาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ว่า damage นะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นใช้ดีนะครับหลีกเงินหลีกทองแดงนะครับหลีกทองนะครับใช้ได้นะเกียร์ฟรีที่ติดนะครับก็อาจจะเป็นค้อนหรือไม่ก็ธนูนะครับ6ดาวช่องกลางก็จะเป็นรองเท้า6ดาวนะแล้วก็ช่องขวาก็คืออาจจะเป็นเข็มขัดอมตะนะครับพอดีแรกของโคนี่โรสแชมเปญเนี่ยจะเยอะ damage มันจะค่อนข้างกว้างนะครับก็เหมาะสำหรับคนเล่นลีกเริ่มต้นนะครับสายฟรีนะครับที่แบบเพิ่งเล่นใหม่ๆนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ดีครับโจมตีไวแล้วก็ใช้ได้นะฮะก็ใช้ได้เต็มที่ถึงประมาณลีกทองนะครับมาดูตัวต่อไปนะครับ มูลธนูนะครับตัวนี้เป็นตัวกันบินนะครับก็เหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเหมือนกันที่อยากหากันบินง่ายๆมาใช้นะครับตัวนี้สามารถใช้เป็น140 hyper ได้ร่างชมพูนะครับสำหรับเกียร์ที่ติดนะครับก็จะเป็นปืน6ดาวรองเท้า6ดาวแล้วก็ถ้าเกิดใช้เวล140นะครับช่องขวาก็จะเป็น เหรียญเกียรติยศนะครับที่ลดเกิดนะครับก็สามารถถูไถนะครับใช้เป็นการบินสำหรับลีกเริ่มต้นได้นะครับลีกเงินลีกทองแดงนะครับไปจนถึงลีกทองนะฮะใช้เวล140ก็ได้ครับแล้วก็สลับให้เป็นร่างชมพูนะครับแล้วก็ติดเกียร์ตามที่แอดมินบอกเนาะข้อดีของตัวนี้คือยิงไกลอยู่ติดป้อมเลยแล้วก็คือยิงนะครับก็พอเอามาใช้ได้นะครับเป็นการบินที่ใช้ได้สำหรับลีกเริ่มต้นนะครับแต่ว่าใช้แค่140พอไม่ต้องปั้น max นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยนะครับ โอ้โหฟิชชูนะครับตัวนี้ไม่เก่งนะครับย่อยนะครับตัวนี้ไม่เก่งย่อยนะฮะ เรามาดูต่อไปนะครับ บาวมอเตอร์โบ๊ทนะครับตัวนี้มันจะมีแจกในด่านฟรีด้วยนะครับก็สำหรับตัวบาวเนี่ยก็จะเป็นตัวแทงที่วิ่งไวแต่ว่าข้อเสียคือจะไม่ได้อึดนะครับจะตายง่ายนะแต่ว่าเราสามารถเอามาเก็บเป็นทำเป็นตัว P100 ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวแจกในด่านธรรมดานะครับซึ่งเป็นตัว7ดาวนะครับเราก็ปั้นตัวนี้นะครับให้เป็นร่าง ultra เนาะแล้วก็ใช้ตัว7ดาวนะครับมาตีบวกได้นะให้ได้ P100 เนาะข้อดีก็คือใช้เคลียร์ stage แบบง่ายได้ครับใช้เคลียร์ quest ประจำวันเนาะ stage แบบง่ายเขาจะวิ่งเร็วนะครับแล้วก็แร่น้อยเป็นตัวชนได้นะครับก็ไว้ใช้ฟาร์มหรือใช้ PVP ในลีกเริ่มต้นก็พอได้ครับลีกเงินลีกทองแดงลีกทองอย่างเงี้ยครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะก็ค่อยๆเก็บตัวฟรีไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่หรือสายฟรีต่างๆนะครับก็อาจจะมาใช้ประมาณ140พอนะครับสำหรับกบก็อาจจะไว้ตีบวกตัวอื่นเนาะตัวนี้ใช้ในลีกเริ่มต้นได้ครับใช้140ได้นะแล้วก็ใช้ฟาร์มของใช้เคลียร์ quest ต่างๆได้นะครับ เราก็มาดูต่อไปเลยนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ ว้าวมูนกีตาร์นะครับโอ้โหแอดได้ร่าง ultra เลยนะครับ
คุณบันทันที200ครับว้าวุ่นมากเก็บให้วุ่น
มูนกีตาร์นะครับตัวนี้เป็นตัวแทงนะครับเป็นครบรอบ8ปีมั้งถ้าแอดจำไม่ผิดนะตัวนี้นะครับใช้ raid บอส collabo ได้นะครับตัวนี้นะใช้ raid บอส collabo ได้พอดีมันกดดู skill ไม่ได้เนาะแต่ว่าอย่างบอส collabo ที่ผ่านมานะตัวก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวลง raid ได้นะคะแล้วก็เป็นตัวแทงที่พอใช้ได้ครับก็ใช้ได้ถึงประมาณลีกทองไปจนถึงเพชร3นะครับพอดีเขาจะเป็นธาตุไม้ด้วยนะคะก็สำหรับคนที่ไม่มีตัวแทงนะครับก็สามารถหยิบตัวนี้เอามาใช้ได้นะก็อาจจะใช้เป็นเวล140นะครับลีกเงินลีกทองแดงลีกทองนะครับจนถึงลีกประมาณเพชร3พอใช้ได้ครับพอใช้ได้แล้วก็ใช้ลง raid เคลียร์ quest ผ่านด่านแบบง่ายอะไรอย่างนี้ครับก็ใช้ได้ครับ อ่ะไปต่อนะไปต่อ กำลังทำ B 200โอ้ บูนักปล้นนะครับตัวนี้เป็นตัวการบินนะก็พอใช้ได้นะครับใช้ได้ถึงประมาณหลีกทองคนที่มีการบินน้อยๆเนาะนอกจากมูลธนูนะครับมูลนักปล้นเนี่ยก็พอใช้ได้นะครับก็แนะนำให้ทำแค่140พอนะครับเกียร์ที่ติดก็จะเป็นปืน6ดาวรองเท้าแล้วก็ถ้าเกิดเวล140นะครับก็แนะนำช่องประดับนะครับเป็นเหรียญเกียรติยศนะฮะที่รถเกิดนะครับก็ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับการบินนะเอาตรงๆก็ไม่ได้เก่งมากแต่ว่าใช้ได้ในลีกเริ่มต้นนะเป็นตัวการบินก็ใช้ได้ในลีกทองแดงลีกเงินลีกทองประมาณนี้นะครับ เราไปต่อเลยนะครับยังเหลือตัวอยู่อีกประมาณนึงนะฮะ ดารุมาแซลลี่นะครับตัวนี้ ก็กลางๆนะใช้ในลีกเริ่มต้นพอได้เป็นตัวทำ damage พอได้แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งเวอร์นะฮะ
รับดูทีมไหมคะวันนี้
ก็ใช้ได้ประมาณลีกทองแดงลีกเงินลีกทองนะครับ สำหรับดูทีมนะครับก็รบกวนส่งของขวัญนะครับอันนี้ดูได้อีกนิดนึงนะฮะนะครับดารุมาเนี่ยก็เพื่อนๆถ้าจะมาใช้นะครับใช้เวล140นะฮะแล้วก็ใช้ใน PVP ลีกเริ่มต้นนะครับลีกเงินลีกทองลีกทองแดงนะครับประมาณนี้นะฮะเกียร์ที่ติดก็อาจจะเป็นปืนรองเท้า6ดาวกระเป๋า6ดาวก็ได้นะครับหรือจะติดเป็นธนูก็ได้ครับ คนนี้ลูกโป่งนะตัวนี้เป็นตัวแท้งนะครับที่เสกอีกฝั่งหนึ่งเป็นตุ๊กตาลูกโป่งนะครับพอได้นะครับใช้ในลีกเริ่มต้นได้เหมือนกันนะครับได้เต็มที่ถึงประมาณลีกทองนะฮะเป็นตัวชนธาตุน้ำนะครับที่พอเอามาใช้ได้นะครับสำหรับคนที่จะปั้นนะครับก็ปั้นใช้140ก็ได้ครับจะเป็นร่างฟ้าหรือร่างชมพูก็ได้เนาะแล้วก็ส่วนเกียร์ที่ใช้นะครับก็อาจจะเป็นค้อน6ดาวรองเท้า6ดาวแล้วก็เป็นกระเป๋า6ดาวนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ บาวซุสนะครับก็ตัวนี้ก็เอาตรงก็คือว่าไม่เก่งแล้วนะครับก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาลองเล่นนะครับก็อาจจะใช้ในลีกเริ่มต้นนะครับอย่างเช่นทองแดงเงินหรือว่าลีกทองนะครับมันก็เป็นตัวแทงที่วิ่งออกมาไวนะครับแต่ว่าถามว่าเก่งไหมก็ไม่เก่งครับอาจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ140นะครับได้ทั้งร่างฟ้าแล้วก็ร่างชมพูนะครับ เกียร์ที่ติดนะครับก็จะเป็นค้อนนะครับ6ดาวรองเท้า6ดาวหรือว่าแล้วก็ประดับก็จะเป็นกระเป๋า6ดาวนะครับ เหลืออีก15รอบนะมาได้ครึ่งทางนะฮะ นักสู้ไซมอนนะครับตัวนี้ก็จะไม่เก่งนะครับก็ย่อยได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะ คนนี้ลูกโป่งนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับแล้วก็เอาไปใช้ได้นะพอใช้ได้นะครับ สมาชิกแก๊งบราวน์นะครับตัวนี้ก็พอใช้ได้ถึงประมาณลีกทองนะครับเช่นเดียวกันถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นตัวแทงถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นตัวแทงนะฮะตัวนี้แร่น้อยนะครับก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ เกียร์ที่ติดก็อาจจะเป็นค้อนหรือว่าธนูนะครับรองเท้า6ดาวแล้วก็กระเป๋า6ดาวนะครับ ตัวต่อไปนะ โอ้คนนี้มายากลนะครับตัวนี้ก็ เอาตรงก็คือไม่เก่งนะครับคือถ้าได้มาก็ย่อยนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเก็บไว้น่ารักน่ารักนะครับก็สามารถเก็บไว้ได้นะฮะ
อุ้ย
ตัวต่อมานะตัวต่อมา
ไม่ค่ะ
คนนี้แชมเปญนะครับคนนี้แชมเปญอันนี้อย่างที่เคยบอกไปแล้วเนาะ บาวตัวตลกนะครับตัวนี้นะครับเป็น ranger ที่พอใช้ rate ในระดับเลเวลถึงประมาณเลเวล30ของบอสได้นะฮะมันก็จะมีสะท้อนบอสเลเวลน้อยๆนะฮะมันก็จะตอบรับกับการสะท้อนพอได้นะครับบาวตัวตลกเนี่ยเล่นได้ถึงประมาณลีกทองนะครับก็อาจจะมาใช้สักเวล140ก็ได้ครับเป็นร่างธรรมดาหรือร่างชมพูก็ได้นะครับตัวนี้ก็ damage พอใช้ได้นะครับเป็นสายไหวพริบเกียร์ที่ติดก็จะเป็นคาถาฟ้ารถเกิดรองเท้า6ดาวแล้วก็กระเป๋านะครับ6ดาวก็ได้นะครับ บาวมัธยมต้นนะครับตัวนี้
ผมนะคะเปิดรับดูแล้วบอกนะครับแอด
เอาตรงๆก็คือไม่ได้เก่งนะครับ เป็นแอดก็จะย่อยนะครับ จะย่อยนะครับน้องมาแต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอรีวิวตัว 10.5 นิดนึงนะครับ บูนผ้าปิดตานะครับ ตัวนี้ย่อยนะครับ ไม่เก่งนะครับ ไม่เก่งนะครับ มาดูตัวต่อไปนะ บาโมจิฝึกหัดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เก่งนะครับ ก็แอดก็จะย่อยเหมือนกันนะฮะจะย่อยเหมือนกัน เจสสิก้าเทพีอาเทนานะครับ ตัวนี้มันเหมือนมีแจกในด่าน Special Stage ด้วยเนาะ ตัวนี้ก็พอใช้เล่นได้ประมาณลีกทองนะครับลีกทอง ก็เป็นตัว support เพื่อนที่ดีครับ เป็นตัว support เพื่อนที่ดีนะครับ แต่ว่าแร่อาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับแร่อาจจะเยอะไปนิดนึง ก็สำหรับคนที่มี Ranger น้อยๆเนาะก็สามารถหยิบเอามาใช้ได้นะ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะเป็นสายไหวพริบนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เกียร์ที่ติดสำหรับสายไหวพริบก็อาจจะเป็นคาถาฟ้ารถเกิดนะครับ รองเท้า6ดาว แล้วก็กระเป๋า6ดาวนะคะ ก็ตัวนี้ก็ยังพอหยิบเอามาใช้ได้อยู่ ในลีกเริ่มต้นนะครับ ทองแดงทองลีกเงินนะครับลีกเงิน ฟิชูนะ อันนี้บอกไปแล้วนะว่าไม่เก่งนะครับ ย่อยนะฮะถ้าเปิดได้นะครับ บาวคอนนะบาวข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับโคนี่แชมเปญนะครับ หรือว่าโคนี่คีย์บอร์ดนะครับ ก็มี damage ประมาณนึงนะครับ ตัว บาวคอนหรือว่าบาวบาร์บีคิวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ถึงประมาณลีกทองนะครับ เกียร์ที่ติดก็อาจจะเป็นปืนรองเท้า 6 ดาว เข็มขัดอมตะ หรือว่าประดับอาจจะใช้เป็นกระเป๋านะครับ6ดาว ก็ได้เหมือนกันนะครับ มี damage พอประมาณแล้วก็เล่นได้ถึงประมาณลีกทองนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกนิดนึงนะ บาวชุดน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ก็ย่อยนะครับ ไม่เก่งนะครับ ฮิเมะนะครับฮิเมะมันก็จะเป็นตัว buff นะครับ ก็ณปัจจุบันก็คือไม่เก่งนะครับ ก็อาจจะใช้ buff ในการวิ่งเร็ว อาจจะเป็นอีเวนต์วิ่งนะครับ buff วิ่งเร็ว ใน PvP ก็จะใช้เป็นตัว buff เหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะตายง่ายเนาะข้อเสีย คือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ค่อยมี Ranger ที่เป็นตัว buff อย่างเช่นพวกมูลธนู หรือว่าพวกบาวโยมิที่เป็นแสงมืดตัว buff หรือเจสแสงเจสสิก้าเนโคเมเซอร์นะฮะอะไรพวกนั้นถ้าเกิดเราไม่มีตัว buff เท่าไหร่นะฮะก็สามารถหยิบเอาฮิเมะมาพอใช้ได้นะ ก็ใช้ได้ถึงประมาณแค่ลีกทองนะฮะก็ไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้เป็นตัว damage ไม่ได้เป็นตัวแบกทีมนะฮะแต่เป็นตัว support ทีมนะครับ เกียร์ที่ติดอาจจะเป็นคาถาฟ้ารถเกิดรองเท้า 6 ดาว แล้วก็กระเป๋า 6 ดาวนะครับ ก็ใช้แค่ 140 พอครับ ใช้ในลีกเริ่มต้นนะครับ มาตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวลุ้นนะว่าจะได้อะไรนะครับ โอ้โหบอสขาล็อกนะครับ อันนี้นะครับก็เก็บสะสมไว้ดูเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าก็โดยส่วนตัวก็มองว่ามันไม่เก่งนะฮะก็จะย่อยก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ กาชา 10.5 นะครับแอดก็ลองเปิดรวดเดียวเลยนะครับ 25 รอบนะฮะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ยังไงตัว top ใน 10.5 ก็มีนะครับอย่างเช่นตัวอลิสบินนะครับ
ทีวีวอไอวีโว
เจสสิก้าบัสเตตนะครับ หรือว่าซารีมักลุกเนาะ หรือว่าตัวแอลลี่เนี่ยก็เป็นตัวอยู่5วิที่พอหยิบออกมาพอใช้ได้นะฮะ ก็สำหรับตัวอื่นถ้าเกิดใครได้นะ ก็ลองดูครับ ก็ถ้าเกิดได้ตัวอย่างที่แอดรีวิวไปหรือบอกไปนะครับ ก็สามารถลองไปปรับใช้กันได้นะฮะครับถ้าเกิดใครมีข้อคำถามสงสัยหรือว่ายังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับพูดหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับในใต้โพสต์นะครับ
ทั้งเรียนด้วย